โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้ว นะฮะก็วันนี้นะครับกิจกรรม Worldwide เนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ กิจกรรมเริ่มขึ้นก็จริง แต่จะบอกว่ากาชายังไม่มานะครับดังนั้นก็คือรอไปก่อนแล้วก็ พยายามดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยถามนะครับผมนะกาชาไม่มาตอนนี้มันจะมาประมาณช่วง 2 วันให้หลังวันเสาร์มั้งอีกประมาณ 2 วัน ไม่ก็ถ้าเร็วสุดก็วันหนึ่งแหละอย่างงี้นะครับ เพราะมันไม่ได้บอกว่าจะมาวันไหนไง มันบอกว่า coming soon นะครับ มันบอกว่าจะมาเร็วๆนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาของ กาชากิจกรรม Worldwide ด้วยนะครับ กาชา Ton of Thanks อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นกาชาที่รวมตัวละครเก่าๆจากทั้งปีในตู้เดียวกันเลย นะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้ตั๋วมาเนาะ ตั๋วนี่คือจะได้มา 1 ตั๋ว เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย คุณจะได้เพชรมาเป็นเพชรนี้นะครับ เป็นเพชรแห่งความทรงจำนะครับ เป็นเพชรสีลุ้งอันนี้ เสียเพชรธรรมดาไป 50 เม็ดนะครับ เท่ากับว่าได้เพชรลุ้งมาเนี่ย1เม็ดนะครับ ก็จะนับมาตลอดทั้งปีเลย เริ่มนับตั้งแต่ Worldwide ปีที่แล้วนะครับ จนถึงปีนี้เลยนะครับผมนั่นแหละ ก็จะได้มา ก็ง่ายๆก็คือยิ่งคุณใช้เพชรเยอะเนี่ย ยิ่งคุณเปิดเพชร 50 เม็ดเยอะนะครับ มันก็ยิ่งได้เยอะแค่นั้นเองนะฮะใครยิ่งเติมเยอะก็ได้ยิ่งมีเพชรลุ้งเยอะแน่นอนตรงนี้นะครับ ซึ่งผมได้มา 133 อันเมื่อกี้เห็นไปแล้วเนาะก็ถือว่ากลางๆ ไม่ได้เติมอะไรมากมายนะครับ แล้วมาดูกิจกรรมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเปิดกาชานะขออัปเดตกิจกรรมมาก่อน กิจกรรมใหม่ก็ถือว่ามีหลายอย่างให้ทำในตอนนี้นะครับ อย่างแรกคือเป็นหน้าให้เราเข้าไปดูว่าเป็น trailer อะไรบ้างนะครับ มันเป็นยังไง trailer ของ Worldwide ปีนี้ ก็ถือว่า ดูดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี login bonus ประจำเดือนประจำอีเวนต์นะครับ Worldwide Celebration Login Bonus เนาะ แล้วก็ mission ของ Worldwide Celebration เหมือนกัน mission นี้เป็น part แรก ก็คิดว่ามีอยู่ 3 part ถ้าตามหลักแล้วตามกิจกรรมใหญ่ๆของ Worldwide เนี่ย มันจะมีอยู่ 3 part หลักๆ เลย อันนี้แค่ part แรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็นี่ครับกาชาใหม่ เห็นไหม coming soon ยังไม่มานะครับ มันไม่บอกได้ว่ามาตอนไหน ก็เป็นความลับเหมือนกัน แต่ก็คิดว่า 2 วันให้หลังแหละตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับผม พอรู้สึกได้ดู art ใกล้ๆ รู้สึกแม่งสวยมากเลยดูดิ ภาพ art มันสวยมากอะดูดิ ก็เป็นด่านอีเวนต์ของตัวที่เป็น LR ในอนาคตของตัวละครตัวใหม่นั่นเอง ก็คือโกคูกับฟรีเซอร์ ตอนสู้กันในภาคนาเมกนะฮะ ก็ art สวยมากๆ art โคตรสวยเลย ดูดิ สวยจัดๆอะโอ้โห เท่ว่ะ อยากเห็นแบบภาพ art ในเกมเต็มๆจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงผมอยากรู้มากเลย แล้วก็นี้ครับ อันนี้ก็คือกาชาขอบคุณนั่นเอง กาชานี้ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบ แบบใช้เพชร แล้วก็แบบใช้ตั๋วที่คุณได้มาจากเพชรลุ้งนั่นแหละนะ ก็แนะนำว่าอย่าใช้เพชรเปิดดีกว่านะครับ ใช้เพชรเปิดมันเหมาะกับคนเล่นใหม่จริงๆอ่ะ คือคนเล่นใหม่เปิดก็ไม่ได้คุ้มมากเลยไง นะตัวละครมันเยอะนะครับแต่ใครจะเปิดก็เปิดได้แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครเล่นมานานแล้วเนี่ยเปิดกาชาหลักกาชานี่ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะแยะเลยนะครับก็อันนี้ก็ลองไปเปิดตั๋วกันได้เผื่อใครได้มาก็ลองไปวัดดวงเอาจะได้ตัวละครอะไรนะฮะแล้วก็นี้เป็น Co-op Campaign นะครับที่มาในกิจกรรมครั้งนี้ครับ แล้วก็นี้โปลุนก้าดราก้อนบอลกลับมาแล้วนะครับผมโปลุนก้าดราก้อนบอลเริ่มแต่วันนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกบอล ไม่ใช่ลูกบอลสิดราก้อนบอลเนี่ยมันจะมาทุกวันนะครับมาวันละ1ลูกถ้ากับว่าตอนนี้มาแค่1ลูกเท่านั้นก็ต้องรออีกประมาณ6วันถึงสามารถขอพรโบลุนก้าได้นะครับผม ก็น่าจะมาแบบเป็นให้ขอพรแบบ2เซต3เซตมั้ง 2-3 รอบอะตรงเนี้ยน่าใช่นะครับ แล้วก็นี้ก็เหมือนเดิมที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับเป็น เพชรสีลุ้งนะฮะ แล้วก็เพชรแดงนะครับเพชรแดงแจกอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ก็เลยแจกเพชรแดงมาให้เพชรแดงนี่คือได้ฟรีๆเลยนะ ก็สามารถไปแลกตัวละครในร้านป้าได้นะครับเพชรแดงนี่คือได้แบบฟรีๆเลยนะฮะแน่นอนครับมีเพชรแดงก็ต้องมีเพชรม่วงนะครับเพชรม่วงนี่ก็ได้มาจากการเติมนั่นเองนะครับเติมเสร็จก็สามารถเอาไปแลกได้ตรงนี้นะฮะเพชรลดราคานะครับผม แล้วก็นี้เป็นอีเวนต์ story ใหม่นะครับมีตัวละครตัวใหม่อย่างซาบอนแล้วก็ เป็นตัวละครตัวเก่าแล้วนะตัวนี้นะครับเป็น ASR โกคูสีเหลืองที่มันเคยแจกไปแล้วตอน3ปีนะครับ ใครเคยเล่นกิจกรรม3ปีเนี่ยใครเล่นทัน3ปีจะพอมีตัวละครตัวนี้อยู่นะก็คือตัวละครของเจ้า โกคูฝึกในยานนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ช่วงนี้เซิร์ฟมันเริ่มเน่าด้วยไงคนเข้าเยอะก็เลยอาจจะค้างนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ เป็นโกคูที่แจกฟรีตอน3ปีนะครับไม่รู้ว่าเขาเอากลับมาเนี่ยมันจะทำให้มันได้ EZA หรือว่าเปลี่ยนขั้นเป็น LR หรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่า เขาจะเอากลับมาทำไมวะ ตัวมันเก่ามากนะ และคือผมคิดว่าคนให้เป็นตัวละคร Exclusive ไปอะแต่แบบ เขาเอากลับมาแล้วนี่ครับตัวนี้เลยนะเป็นร่าง SR คือร่างนี้เลยที่เราได้มาจากการเล่นผ่านด่านก็ร่างนี้แหละฮะเห็นไหม เหมือนกันเด๊ะๆเลยก็คือร่างนี้แหละครับผมนั่นแหละซึ่งก็เป็นตัวละครตัวฟรีที่จะมาในอีเวนต์ story event อันใหม่นะครับเป็นตัวฟรีที่เก่าแต่ว่ามาให้ฟาร์มในอีเวนต์ใหม่นะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะได้ไปเป็น LR หรือไม่อันนี้ผมไม่รู้เลยเพราะว่ามีลางสังหรณ์แปลกๆเหมือนกันนะครับไม่ทราบได้นี่คือเดาเฉยๆนะแค่เดาเล่นๆเฉยๆนั่นแหละก็เป็นอีเวนต์ story อันใหม่2อันนะครับผมแล้วก็คิดว่า part 2เนี่ยคงได้เพิ่มด่านเพิ่มแน่นอนผมว่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่เป็นอีเวนต์รายวันใช่ไหมนะครับเล่นรายวันนะครับเล่นเสร็จได้ เนื้อนะครับเนื้อนี่คือมาเพิ่มพลังงาน stamina ได้ในการเล่นด่านต่างๆของเรานะครับผมแล้วก็นี่ฮะโอ้โห EZA Area Ginyu Force Saga <laughs> นะตัวฟรีของกินนิวนะครับได้ EZA ให้มันเก่งเข้าไปใหญ่เลยตรงนี้ก็ถือว่าถูกทิ้งร้างมานานนะครับได้ EZA แล้วก็ไปดูมาว่าตัวละครที่มันได้ EZA เนี่ยความสามารถเก่งขึ้นเยอะเลยก็คิดว่า น่าจะกลับมาครองบัลลังก์ทีมฟรีที่เก่งที่สุดในเกมอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนเขามาครั้งแรกตอน3ปีเนี่ยมันก็เก่งมากๆนะกินนิวเนี่ยเป็นทีมที่เก่งมากๆเลยตอน3ปี แล้วก็ หลังจากนั้นก็ถูกทิ้งร้างมานานนะครับถูกแบบว่าเป็นตัวละครทีมที่แบบว่าไม่ได้เก่งอะไรเลยตอนนี้ได้ EZA แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะเก่งขึ้นมากว่าเดิมจนสามารถหยิบไปใช้งานเป็นการหลักได้นะตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี้เป็นด่านรายวันที่เอาไว้เก็บ skill orb ของแก๊งกินิวใช่ไหม รู้สึกว่าจะใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเป็น Exclusive Skill Orb นะครับ แล้วก็นี้ boss rush ใหม่นะครับด่านแจกเพชรฟรี35เม็ดมาอีกแล้วด่านที่13เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ boss rush ใหม่ใครต้องการเพชรก็ไปสามารถเล่นได้ ใครต้องการเพชรสามารถไปเล่นได้เลยนะครับด่านเปิดแล้วนะฮะLR Prime Battle เปิดนะครับทุกวันเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเปิดทุกวันนะครับผม2ด่านนี้ฟิเซอร์กับโกคู LR Prime Battle แล้วก็ด่าน story อันเก่าๆของ5ปีพวกนี้ก็กลับมาหมดเลยนะครับ5ปีด่านเก่าๆว่านไปเต็มไปหมดเลยนะฮะ ด่านของ3ปีก็กลับมาของโกฮังนะครับผมตรงนี้ กลับมาหมดอ่ะหลายอีเวนต์มากดูดิโคตรเยอะเลยอ่ะ <laughs> ภาค Z นี่คือมาซะเยอะเลยนะ นั่นแหละครับผม แล้วก็พวก EZA อะไรอันเก่าๆก็กลับมาเช่นกันนะครับของ5ปีของเซลซาก้า นะครับของค้างม่วงลาดิสอะไรงี้มีหมดเลยนะครับคือถ้าใครต้องการฟาร์มตัวละครตัวฟรีเนี่ยนี่แหละครับ กิจกรรมเนี้ยช่วงเวลาสำคัญเลย แล้วก็นี้เป็นด่านรายสัปดาห์ที่เปิดไว้เล่นสัปดาห์หนึ่งครั้งนะของพวกกินนิวกับพวกบาดักเป็นทีมฟรีพวกแก๊งพวกนี้แหละครับผมก็ไปฟาร์มออฟมาได้จากด่านพวกนี้ แล้วก็ด่านลูกแก้วนะครับลูกแก้วสีทุกสีเปิดรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งวัน เอ้ยสัปดาห์ละ1วันเลยวะสัปดาห์ละ1ครั้งนั่นแหละก็ฟาร์มได้ทุกสีเลยนะครับผมไปฟาร์มมาได้ นะฮะ กาชากัดปู่มาแล้ว25เม็ด5ใบนะฮะแล้วก็นี่ครับสำคัญเลยก็คือ EZA Battle EZA Freezer สีเขียวตัวฉลองดาวน์โหลด250ล้านดาวน์โหลด เจ๋งมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ part แรกมาเป็นฟรีเซอร์ EZA แล้วนะครับไม่รู้ว่า part 2 part 3เนี่ยตัวไหนจะได้ EZA บ้างแต่ผมก็ยังแอบเชียร์ให้โกคูนาเมกสีแดงได้ EZA นะไม่แน่จะมา part หลังๆนะครับ part 2 part 3อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับแล้วก็นี่เป็นอีเวนต์ใหม่นะเป็น Challenge Event ใหม่เลย Collection of Epic Battle ไม่รู้ว่าเป็นอีเวนต์แนวไหนก็น่าจะคล้ายๆกับพวกด่านเทพ หรือเปล่าคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่ามันบอกว่าเล่น สำเร็จ mission นะครับจะได้สามารถ มันบอกว่าสำเร็จ mission เนี่ยจะสามารถได้ Support Memory ได้ก็มี Support Memory เป็นของรางวัล เหมือนกับด่านเทพเลยผมว่าน่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งในวันที่ 29 นะครับผม มาวันที่ 29 นะฮะแล้วก็เป็น Ultimate Cat Version ของ Planet Namek Saga Edition นะครับมาวันที่ 31 ไม่ 31 ก็วันที่ 1 เดือนหน้านะครับผม แล้วก็นี้เป็น Pattern Battle รอบที่ 5 ของเซิร์ฟเราแล้ว แล้วก็นี้เป็นอีเวนต์เก่าๆที่ได้เพิ่มเข้ามาในตอน ช่วงเขาดาว นะครับ ประมาณนี้ก็ด่านดกคังอีเวนต์เปิดทุกด่านนะครับด่าน ECA เปิดทุกด่านนะครับร้านป้าลดราคาแล้วก็ rank quest คูณ 4 เลยนะครับเหมาะกับการฟาร์มลิงก์แล้วก็ฟาร์มเวลมากๆตรงนี้ ก็ หมดแล้ว เยอะมากๆเลยโอ้ เฮ้ยมันเยอะกว่าที่คิดเยอะเลยเนี่ยตอนผมอ่านแป๊บเดียวเองอะแม่งพออ่านจริงให้คุณผู้ชมฟังแม่งเยอะมากๆโคตรเยอะมาครับเข้าสู่ สิ่งสำคัญในคลิปนี้ก็คือการเปิดกาชาเนาะไม่น่าพลาด นะครับซึ่งบอกว่าตั๋วเนี่ยต้องไปแลกมาก่อนจากการใช้เพชรลุงมาแลกนะครับ ลืมไปต้องไปแลก ตั๋วมาก่อนนะตรงนี้นี่ครับเพชรลุงมีให้แลกอยู่นะก็ผมจะแลกเป็นตั๋วให้หมดเลยนะครับ เอาจริงถ้าใครอยากไม่เกลือเนี่ยอยากได้การันตีชัวร์ๆไปเลยแบบเลือกเองได้เนี่ยก็สามารถเอาเพชรลุงประมาณ150เม็ดแลกกับ1ตัวละครได้ซึ่งมันค่อนข้างจะใช้เพชรลุงเยอะมากซึ่งถ้าใครอยากได้แบบชัวร์ๆไม่ต้องไปสุ่มหาเนี่ยคุณก็สามารถใช้เพชรลุงแลกได้แต่ว่า มันใช้จำนวนเพชรลุงประมาณ150เม็ดมันถือว่าเยอะมากนะครับผมแนะนำว่าใช้ตั๋วเปิดกาชาไปสุ่มไปเสียวดีกว่าเพราะถ้าเกิดว่าคุณดวงดีพอเนี่ยคุณก็ได้ตัวละครที่น่าสนใจมาเหมือนกันนะครับแต่ก็ อยู่ที่ดวงด้วยว่าคุณจะเปิดได้ตัวละครอะไรบ้างตรงนี้นะครับไม่มีใครสามารถรู้ได้นะฮะก็มา จะบอกว่ากาชามีอยู่2กาชานะมันแยกกันนะครับเพราะว่าตัวละครมันเยอะเกิน จะมีกาชาเนี่ยเป็น ตู้ไหนเป็นตู้แยกไปเลยนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้มีโกคูแคลเคนมีโกฮังก็แยกกันไป นะครับมีอยู่2ตู้นะครับซึ่งแต่ละตู้เนี่ยหน้าตาในตู้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม ก็ นอกจากว่ากาชามีอยู่2เวอร์ชันแล้วการเลือกในการเปิดก็มีอยู่2เวอร์ชันเช่นกันนะครับแบบใช้ตั๋ว50ตั๋วไปเลยทีเดียวรวดเดียวจบแล้วก็แบบใช้ตั๋วประมาณ7ตั๋วในการเปิดคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมแนะนำว่าเปิดแบบ7ตั๋วก็ไม่เร็วเหมือนกันนะแล้วค่อยว่ากันดีกว่าตรงนี้ไม่ต้องรีบนะครับผม แต่ว่าคิดว่าคลิปเนี้ยผมน่าจะไปแบบ50ตั๋วสักหนึ่งรอบแหละตรงนี้ ไม่งั้นนี่คือมันเสียเวลาคลิปนะฮะ <laughs> เฮ้ยทั้งอุ้มไม้มาเลยครั้งแรก7ใบโอ้โห มาถึงก็เอาแล้วฮะ โลคังเฟสมาแล้ว1ตัวแหละแต่ว่าโลคังเฟสมันเยอะมากนะตู้เนี้ย มาถึงก็เอาเลยฮะโอ้โหทั้งอุ้มไม้มาถึงก็มาเลย7ใบแรกก็มาแล้วฮะ อยากได้โกฮังลำดาบมากๆเลย มาให้หน่อยดิ มาให้หน่อยชึบ ยังไม่โผล่เล่นตัวไหนเนี่ยแกเป็นใครวะเนี่ยฮะเล่นตัวเหลือเกิน ยังไม่มาอีก ตัวที่เท่าไหร่แล้วน่าจะท้ายๆแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโกคูนาเมกมาเลยเข้าธีมสุดๆโอ้โห โคตรเข้าธีมเลย เข้าธีมมาก มาถูกเวลาถูกจังหวะเหลือเกินเนี่ยโกคูนาเมกโอ้โหสุดยอดครับผม ก็คาดหวังนะว่าจะได้ EC ในช่วง part หลังๆมานี้นะฮะ <laughs> เปิดโคตรเข้าธีมอ่ะโอ้โห โอเคครับ7ใบรอบ2นะฮะ รอบนี้ก็ไม่น่ามีอะไร SR ล้วนๆนะฮะก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับเปิดได้ตัวละครตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ นะครับคุ้มหรือเปล่าได้เพชรลุงกี่เพชรผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ย ว่าท่านผู้ชมเป็นสายเติมขนาดไหน พิกโลบินเดี่ยว ไม่น่าดีเท่าไหร่นะพิกโล เอาจริงผมคิดว่าเดี๋ยวจบเปิด7ใบสักอีก2รอบจะไปเปิดแบบ50ใบแล้วมันลุ้นดี จกแตกว่ะ จกแตก1รอบการันตี SR นะ SR ตัวธรรมดาหรือว่าตัวละครโลคังเฟสหรือเปล่าอันไหนตัวไหน ยังไม่ออกนะครับผม ยังไม่ออกอยู่ดี ออกมาแล้วเอ้ยเหี้ยโคตรเข้าธีมเลยสัตว์ <laughs> เฮ้ยเข้าธีม2ตัวแล้วเนี่ยวัด เข้าธีมจัดๆโอ้โหโกคูซูเปอร์ไซย่า2ตัวแล้วสีแดงเหมือนกันด้วย มา2รอบแล้วเนี่ยโอ้โหเข้าธีมมากบอกเลย ยังเข้าธีม เจ๋งอ่ะ เจ๋งว่ะเข้าธีมแล้วแม่งค้างไปเลยกดล็อกนิดเดียวค้างเฉย เข้าธีมมากเลยอ่ะ โอ้โหเจ๋งนะครับผมเฮ้ยผมเมื่อกี้ผมน่ากด50เม็ดไปก่อนว่ะ ไม่เป็นไรช่างมันลืมไปแล้ว ทั้งโกเทนนะครับผม ทั้งโกเทนนั่นก็เป็นการดูโอรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน นะครับ combinationรูปแบบหนึ่ง ไม่รู้ว่าทั้งโกเทนนี่จะเป็นตัวละคร3 SR ธรรมดาหรือว่าไงนะ It's over Freezer ฮะจกแตก2ทีก็มาสิครับ ถือว่าเราสุ่มได้ ดวงดีเหมือนกันนะ เพราะผมเปิดไปแค่ไม่กี่ใบก็ได้ดอกคังเฟสมา1ตัวแล้วอะถือว่าคุ้มเหมือนกันนะ เอาจริงนะคุ้มนะเว้ย ผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะได้เปิดตัวละครแบบ ผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะได้ตัวละครโดคังเฟสเยอะขนาดนี้อะในตอนแรกๆอะนะ คิดว่าไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะตอนแรกอะ เป็นบิลไม่ใช่สิ3 SR เหรอเฮ้ยเบจิโต้โอ้ เบจิโต้ตรงนี้มาครั้งหนึ่งแล้วไมมาเลย3 SR นะครับ หนึ่งในนั้นมีโดคังเฟสอยู่ด้วยนะเฮ้ย เอาว่ะ คุ้มนะเนี่ยคือตัวที่ผมได้มายังปลดเส้นทางไม่ครบเลยนะ ยังปลดเส้นทางไม่ครบสักตัวเลยอ่ะถือว่าอันนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ผมของ่ายๆคือเปิดตัวละครไหนก็ได้ที่แบบว่ายังไม่ได้ดาวลุงแล้วก็เอามาใช้งานจริงได้อันนี้ถือว่าคุ้มแล้วเว้ยผมถือว่าผมแบบยิ้มแล้วนะครับถ้าเปิดได้ตัวละครแบบว่ายังไงอ่ะ ดาวลุงเกินดาวลุงมาแล้วเนี่ยก็จะไม่ดีเท่าไหร่นี่ถือว่าเกลือแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดแบบว่าได้ตัวละครโตใหม่มาหรือว่าตัวละครยังไม่ได้ปลดเส้นทางครบเนี่ยถือว่าโอเคเลยยิ้มนะครับเพราะว่ากาชาเนี่ยมันเปิดที่ฟรีอ่ะ เหมือนการเปิดแบบเป็นการขอบคุณตัวเองที่เราเกลือมาตลอดอะไรเงี้ยฮะก็ถือเป็นการเปิดแบบฟรีๆไปตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม ไปอีก50ใบ รอบนี้50ตั๋วเลยนะครับผม เน้นๆไปเลย แอนิเมชันน่าจะเป็นร่างฟิวชั่นเนาะ50ตั๋วนั่นน่ะ โคโรเตะโอวาริดะสิ มันต้องโคโรเตะโอวาริดะอยู่แล้วนะเปิดตั้ง50ตัวนะครับไม่ออกแล้วคังเฟสนี่จะด่าให้เลยนะ ไม่ออกก็บ้าต้องออกหน่อยเถอะ ตัวละครในตู้มีตั้งเยอะแยะ <laughs> กระจกแตก2ทีกันแล้วครับผม สุดยอดจริงๆแล้วก็จะบอกว่าภายในตู้นี้นะครับมี LR ซ่อนอยู่ด้วยนะครับถ้าใครดวงดีเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ได้ LR เลย ผมบอกอะไรให้นะถ้าคุณได้ LR อะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครที่คุณไม่เคยได้เกิน5ตัวเนี่ยคุ้มแล้วนะครับเชื่อผมคุ้มแล้ว ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับไม่ต้องไปคาดหวังกับกาชานี้ว่าคุณจะได้ตัวละครแล้วคังเฟสประมาณสัก10ตัว20ตัวมันยากนะครับผมแค่5ตัวเนี่ยถือว่าโอเคแล้วสำหรับผม นะอันนี้คือสำหรับผมเท่านั้นนะ ผมคิดว่า5ตัวเนี่ยถือว่าโอเคแล้วแหละ นะครับเพราะว่ามันคือการเปิดกาชาแบบฟรีๆอ่ะ นะตอบแทนที่คุณเปิดกาชามานับต่อนับนะครับตลอดทั้งปีก็ได้เปิดกาชาเพิ่มไปอีกก็จะเป็นอะไรไป นะฮะเกลือก็ถือว่าแย่หน่อยไม่เกลือก็ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับมันเปิดฟรีอยู่แล้วอ่ะเปิดฟรีอ่ะ นะครับผม แล้วเมื่อกี้ที่ผ่านทางมานี่คือเป็นตัวละคร ASR ธรรมดาหมดเลยป่ะ ดกคังเฟสไปไหนฮัลโหล ออกมาสักตัวให้มันชื่นใจหน่อย มาหน่อยมาหน่อยฉันต้องการเธอเดี๋ยวนี้ดกคังเฟสตัวไหน มันจะเป็นตัวอะไร เป็น LR หรือไม่ เขาจะเป็นใครกันเนี่ยมันเล่นเบจิต้าโอ้โหเบจิต้านี่ก็ยืนเก๊กมาเลยฮะ สำหรับผมก็ถือว่าโอเคไงเพราะว่าปลดเส้นทางไม่ครบเลย <laughs> ยังค้างแค่ 55% อยู่เลยนะเบต้าเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มนะเว้ย โบลี่มา โบลี่นี่คือยังปลดทางไม่ครบเหมือนกันแต่ว่านี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้คือตัวที่เป็นทำให้ผมเนี่ยดาวลุงแล้ว ก็เท่ากับว่าผมได้ปลดโบลี่ดาวลุงแล้วตรงนี้นะครับ มาอีกแล้วยังมากันไม่หยุดไม่หย่อน3ตัวเฮ้ย คุ้มนะเนี่ยเอาจริงผมรู้สึกดีใจกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่คือได้ตัวละครต้องเฟสน้อยมากเลยอะรู้สึก อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคนะ อย่างน้อย50ใบเนี่ยโดคังเฟส3ตัวก็ยิ้มได้อยู่นะสำหรับผมนะ สำหรับผมนะครับผมย้ำว่าแค่ผมคนเดียวถือว่าผมยิ้มอยู่นะ ก็ได้อยู่อะ ไม่แย่เสมอไป นะครับ มาอีกแล้วแล้วเป็นโกคูไซยะ2แองเจิลด้วย ตัวนี้ยังไม่เก่านะยังใหม่อยู่นะเนี่ย เฮ้ยดีว่ะ มันเหมือนคุณได้แบบการทดแทน LR ทางอีกแล้วโอ้ มาเรื่อยๆมาไม่หยุดไม่หย่อนมาไม่พักกันเลย เฮ้ย เอาเรื่อง ได้ LR ด้วยนี่ อันนี้ดวงดี <laughs> คุณได้ LR ด้วยคุณดวงดีแล้วเนี่ยไอ้บอล มึงได้ของดีแล้วมึงได้ LR เนี่ย และโดคังเฟซซะเยอะเลยเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ตัวเมื่อกี้ที่ผ่านมาได้ LR ด้วยครับผม จบเรียบร้อยโอ้เยี่ยมไปเลย LR ทั้งนะครับผม ที่เปิดนี่คือเหมือนกับได้ฟรีๆเลยนะได้ฟรีๆนะเว้ย คุ้มดิ รออะไรวะฮะดีใจหน่อยลกคังเฟส4ตัวว่ะเอ้ยแล้วก็ได้ทั้ง LR มาด้วยครับผมโอ้โหยิ้มแฉ่งเลย ตอนนี้นี่ยิ้มแฉ่งเลยฮะผม โอ้โหสุดยอดไปต่ออีก50ใบต่อเลยครับ ไม่ต้องอะไรมาก คือโอเคแล้วยิ้มแล้วครับผมยิ้มมากแล้ว นะ ผมคิดว่าเหมือนผมได้ฟรีๆเลยอ่ะมันถือว่ายิ้มอ่ะยิ้มอ่ะ ยิ้มก็คือยิ้มครับทั้งอุ้มมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วทั้งอุ้มไม่ มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว ดีใจว่ะ <laughs> สยะก๊อตหรือเปล่าไม่ก๊อตนะฮะสยะ3ธรรมดา แต่เมื่อกี้ก็ไม่ก๊อตนะ ถือว่า SR โดคังเฟสออกบ่อยนะเมื่อกี้นะฮะแน่ๆขั้นต่ำ1ตัว ตัวอะไรนี่สิ ยังไม่ออกฮะ ยังคงไม่ออกเล่นตัวซะจริง แกเป็นใครชอบเล่นตัวเหลือเกินเนี่ย เกสยแมน SR อันนี้ยังไม่ออก ASR เลยนะฮะ มาแล้วโอ้โหโคตรคุ้มค่าต่อการรอคอยไอ้เหี้ย <laughs> เซลล์เขียวตัวอย่างโบราณเลยฮะแต่สำหรับผมอะ ถามว่าเอาไหมก็เอานะเพราะผมปวดทางไม่ครบเลยเอา นะฮะจะเก่าจะแก่ไงก็แล้วแต่ถ้าคุณยังปลดทางไม่ครบผมว่ามันก็ยังมีประโยชน์หน่อยแล้ววะตรงนี้นะครับผม <laughs> รอตั้งนาน นึกว่าจะเป็นตัวอะไรแบบว่า ขังๆหน่อยอย่างเงี้ยหังลำดาบก็ว่าไปดิ เคฟ้าอะไรก็ว่าไปสิแม่งเซลล์จากยุคดึกดำบรรพ์มาเลยเขียวมาเลยอ่ะตัวเขียวอีมาเลยนะ มีอีกไหมเนี่ย หมดแล้วล่ะ มีแค่ตัวเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะไม่เอาสิ ตัวเดียวเป็นเซลล์เนี่ยนะไม่เอาไม่ได้ อีกตัวนึง ไม่เอาเซลล์ตัวเดียวสิไม่เอา <laughs> ไม่เอาเซลล์ตัวเดียวสิเพื่อนโหล หมดแล้วอ่ะโอ้โหนี่แม่งเกลือเนี่ย ไอ้เหี้ย50ใบเซลล์ตัวเดียวครับผมอันนี้ถือว่ายังพูดว่าเกลือได้อยู่เนี่ยเกลืออยู่ นะถึงคุณจะปลดทางได้ก็จริงแต่ว่าตัวมันเก่าแล้วไง คือถ้าคุณได้ตัวละครเพิ่มจากนี้ไปสัก2ตัวกำลังโอเคไม่ถือว่าเกลือสำหรับผมแต่เนี่ยตัวแม่งเก่าด้วยแล้วก็ได้แค่ SR ตัวเดียวเลยนะ เป็น SR ตัวของเฟสตัวเดียวในทั้งหมด49ตัวด้วยครับผมแม่งอันนี้แม่งแย่ <laughs> สรุปก็คืออันเนี้ยเกลือแต่ว่ามันตีที่แล้วไม่เกลือเลย มันตีที่แล้วแม่งคุ้มมากๆเลยนะครับ มาเปิดอีก5ใบไปฮะตรงนี้โซโล่ไป เฮ้ย single summon ก็มา เนี่ยโคโรเตโอริดะนะครับได้ตกคังเฟสแน่นอนนะ ซิงเกิลก็มาว่ะ ทดแทนจากเมื่อกี้แล้วกันนะถือว่าเฮ้ย LR ป่ะเนี่ยขึ้นเต่ายาว LR ป่ะเนี่ย หรือว่าไม่ใช่วะใช่ป่ะวะ ไม่ใช่โกโยต้า4มาสิมาสิยังปลดเส้นทางไม่ครบอ่ะมาสิเอามาเอา ดีกว่าเซลล์เขียวดึกดำบรรพ์เหรอวะแม่งดีกว่าเซลล์เขียวอ่ะเพราะว่าเซลล์เขียวมันได้ ECA ไปแล้วไงแล้วแม่งตัวแม่งเก่ามากทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตรงนี้ โกโยต้าเขียวยังพอให้มันลุ้น ECA ได้แล้วก็จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็โอเค โอเคกว่าเซลล์เยอะอ่ะบอกให้7ตัวเหรอ8ตัว9ได้ปลดเส้นทางมา9ตัวนะครับก็โอเคนะ ก็โอเคไม่แย่เกินไป นะครับเพราะว่ามันเกิน5ตัวแล้วถือว่าโอเค นะ เพราะว่าถ้าคุณไปเปิด50ใบแล้วเจอแบบเมื่อกี้อันนั้นถือว่าเกลือมากเลยนะ ถือว่ายังดีที่ผมเปิดแบบรอบแรก50ใบได้ตัวละครต้องคงเฟสมาเยอะมากอ่ะมันถือว่าอันนั้นรับได้เลยดีมากๆเลย ถือว่าดีนะครับผมนั่นแหละ นะงั้นก็โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้อง สวัสดีและลาไปก่อนนะครับใครเปิดได้อะไรสามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะว่าได้เพชรลุงมากี่ตัวกี่ตัวกี่ใบกี่อันกี่อะไรก็บอกมาได้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในการเปิดกาชา Worldwide ที่จะมาถึงนี้นะอีกไม่ช้านะครับผมงั้นก็โอเคไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ฟู